สวัสดีค่ะ ชื่อมะลิชำนาญค่ะ อยู่กลุ่ม W08 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจัสมินค่ะ ชีวิตก่อนมารู้จักกับพระเจ้าก็ชีวิตไม่ค่อยจะดีค่ะ ครอบครัวก็ล้มเหลว แตกแยก การที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว การที่เราทำงานหาเงินคนเดียว บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อย มันรู้สึกท้อว่าทำไมเราต้องสู้ชีวิตคนเดียว ไม่มีความหวัง ก็อยู่ไปก็ถามตัวเองว่า อยู่เพื่ออะไร ก็วันหนึ่งก็ได้มาประกอบอาชีพที่กรุงเทพค่ะทำงานอยู่ร้านนวดอะค่ะก็ได้รู้จักกับพี่ริชี่ก็ได้เล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้ฟังค่ะก็ชวนจัสมินไปโบสถ์ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพหลังเดิมอะค่ะพระราม9ซอย45ก็วันนั้นจัสมินก็ตัดสินใจเปิดใจรับเชื่อพระเจ้าตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่เคยขาดโบสถ์พี่เลี้ยงชวนเข้าชั้นเรียนทุกกระบวนการก็เข้าค่ะจบชั้นเรียน LC DT1 DT2 ก็จบค่ะแล้วก็ไม่ขาดการประชุมไม่ขาดการทำเซลล์สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ1เรามีสันติสุขมากขึ้นทำให้เราวางใจในพระเจ้าเชื่อในพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูพระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างให้กับเราตัวจัสมินเองก็ผูกพันกับคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพมาเป็นเวลาปีนี้เข้าปีที่6ค่ะก่อนหน้านี้จัสมินก็ได้อุทิศตัวรับใช้พระเจ้าด้วยการที่เป็นหัวหน้าเซลล์อยากเปิดกลุ่มเซลล์ตอนนั้นจัสมินเองก็อยู่ห้องเช่าซึ่งมันเป็นห้องแถวห้องเล็กๆค่ะเนื้อที่ก็ไม่กี่ตารางเมตรเองจัสมินก็พยายามที่จะเปิดกลุ่มเซลล์พระเจ้าก็จัดเตรียมให้จัสมินเปิดได้ค่ะเปิดได้แล้วก็มีพี่น้องไปทำเซลล์กันก็รู้สึกว่าห้องอ่ะมันแคบไปค่ะแล้วพี่น้องก็แบบนั่งไม่สะดวกสบายเลยแล้วก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าพี่น้องก็อธิษฐานเผื่อว่าขอพระเจ้าจัดเตรียมเรื่องที่อยู่อาศัยให้เราใหม่จะเป็นบ้านที่แบบทำกลุ่มเซลล์ที่จะสะดวกสบายแล้วก็มีห้องเป็นส่วนตัวในราคาที่เราพอจ่ายไหวพี่น้องในกลุ่มเซลล์ก็อธิษฐานเผื่อค่ะพอดีพี่ลิชชี่ก็ได้โทรหาว่าจัสมินมาดูบ้านไหมมีบ้านอีกหลังนึงที่เขาจะเปิดให้เช่าจัสมินก็เลยมาดูบ้านกับพี่ลิชชี่ แต่สภาพบ้านที่เรามาดูในวันนั้นมันเป็นสภาพที่ย่ำแย่มากมันเก่าแล้วมันก็ทรุดโทรมคือเจ้าของเขารอที่จะทุบแล้วค่ะเจ้าของเขาบอกว่าเขาจะทุบทำใหม่เขาจะรีโนเวทใหม่เขาจะคิดค่าเช่าเดือนละ 5,000 แต่ถ้าเรายอมรับสภาพนี้เขาคิดเดือนละ 3,500 พี่ลิชชี่ก็ถามว่าจะไหวเหรอแต่เราก็เดี๋ยวพี่หนูไปอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนตกเย็นมาก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ได้ส่งรูปไปให้ผู้นำดูพี่จิก็เลยแนะนำบอกว่าจัสมินถ้าราคานี้เอาเลยพี่เห็นด้วยแต่ต้องขอให้เจ้าของเขาทำห้องน้ำให้ใหม่ได้ไหมเลยตัดสินใจมาคุยกับเจ้าของบ้านว่าตกลงค่ะหนูเอาราคานี้แต่ทำห้องน้ำให้หนูใหม่ได้ไหมเขาก็เลยบอกว่าได้แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำให้เราขนาดนี้เพราะว่าอุปกรณ์วัสดุที่เขาจะเตรียมมาทำให้เราใหม่มันเป็นวัสดุที่อย่างดีค่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบ้านเก่าขนาดนี้เขาเอาวัสดุอย่างดีมาทำแค่ห้องน้ำให้เราหลังจากนั้นมาทุกอย่างมันก็ราบรื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องโซฟามันเก่ามันพังแล้วพร้อมที่จะรอทิ้งแล้วแต่ผู้นำก็บอกว่าเอาไปหุ้มใหม่คนที่หุ้มให้ใหม่ก็คือพี่น้องในโบสถ์เราในคิดราคาแค่ 1,500 บาทแล้วก็เป็นเรื่องสีที่เราได้มานะคะเป็นสียี่ห้อดีค่ะราคาตามห้างถังหนึ่งก็ประมาณ 2,300 ค่ะแต่พี่เขาขายให้เราราคาถังละ500แล้วก็ซื้อมา3ถังราคา 1,500 แล้วพี่เขาก็แถมสีน้ำมันมาอีกกระป๋องนึงค่ะทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมจริงๆในระหว่างที่ทาสีบ้านตอนที่ทาสีนะคะก็ทำให้จัสมินได้พบกับพระเจ้าก็คือกรงเหล็กที่มันเก่าเหมือนผุมัน ขึ้นสนิมเหมือนกับชีวิตของจัสมินที่มันไม่มีอะไรเหลือแล้วมันเป็นชีวิตที่ท้อแท้ที่ไม่มีความหวังเป็นชีวิตที่สิ้นหวังแล้วแต่พระเจ้าก็หยิบชีวิตของจัสมินขึ้นมาสร้างใหม่ก็เหมือนกับเราทาสีกรงเหล็กหน้าต่างที่แบบมันเข้าสนิมแล้วแต่เราทาค่อยๆทามันก็ทำให้กรงเหล็กนั้นมันดูใหม่แล้วก็สวยงามขึ้นมาได้พระเจ้าก็ได้ตรัสกับจัสมินว่าสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปนี่เนี่ยเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นที่เรากำลังจะสร้างเจ้าขึ้นใหม่ พอทาสีเสร็จใช่ไหมคะเราก็เอ้ยทำไมบ้านมันก็ร้อนแล้วเราจะทำกลุ่มเซลล์กันยังไงอะกำลังของเราก็ได้แค่ซื้อพัดลมก็อธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าก็ตอบค่ะก็มีสถานการณ์ที่คุณแม่สามีแกมานอนด้วยอยู่2คืนวันนั้นมันร้อนมาก2คืนแม่ก็นอนไม่หลับจนแม่ก็บอกว่าอีหนูเอ้ยไม่ไหวแล้วลูกติดแอร์เถอะบอกตังค์ไม่มีแม่แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาที่แม่ไปก่อนเราก็เลยมาปรึกษากับสามีปรึกษากับพี่เจ้าของบ้านและพี่เจ้าของบ้านเขาก็ช่วยออกอีกตัวหนึ่งก็สุดท้ายเราก็ได้ติดแอร์2ตัวทั้งที่ห้องนอนแล้วก็ห้องที่เราจะทำกลุ่มเซลล์พี่เจ้าของบ้านก็จ่ายให้ก่อนแม่ก็สำรองจ่ายให้ก่อนโดยที่ให้เราผ่อนโดยที่เขาไม่ได้บวกเพิ่มไม่ได้คิดดอกเบี้ยอะไรนี่ก็คือการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราจริงๆพระองค์ทรงเลี้ยงดูเราด้วยความสัตย์ซื่อที่จัสมินต่อคริสตจักรความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้ากับผู้นำพี่เลี้ยงจัสมินสัตย์ซื่อในการที่อยากดูแลคนอยากเปิดกลุ่มเซลล์พระเจ้าก็อวยพรให้จัสมินได้มีบ้านซึ่งเป็นบ้านเช่าต่อให้เป็นบ้านเช่าเราก็มีความสุขเพราะว่ามันราคามันไม่แพงมากเราพอจ่ายไหวแล้วเราก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะจัดเตรียมที่จะมีลูกแกะให้จัสมินได้ดูแลแล้วก็การรับใช้จัสมินก็สัตย์ซื่อด้วยการที่ไปรับใช้ในการดูแลความสะอาดที่คริสตจักรจัสมินเคยอธิษฐานกับพระเจ้านะคะว่าโอ้พระเจ้าห้องน้ำที่โหทำไมสวยจัง <laughs> ลูกอยากมีแบบนี้บ้างบางคนก็อาจจะว่ายายคนนี้บ้าไปแล้วนะอะไรเงี้ยคือมันเป็นความสุขเมื่อเราไปทำห้องน้ำให้มันสะอาดโถที่มันสะอาดมันทำให้เรารู้สึกสบายใจจัสมินก็ได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่พระเจ้าฟังพระเจ้าก็ตอบคือพี่เจ้าของบ้านเขาทำห้องน้ำให้ใหม่แล้วเราก็ได้แบบนั้นจริงๆมันเป็นสิ่งที่อ๋อเมื่อเราสัตย์ซื่อจริงๆพระเจ้าก็ให้เราจริงๆก็อยากขอบคุณพระเจ้าค่ะที่จัดเตรียมชีวิตของจัสมินใหม่ก็เหมือนบ้านที่มันเก่าแล้วรอที่จะทุบชีวิตจัสมินก็เป็นแบบนั้นขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ทรงสร้างชีวิตใหม่ให้กับจัสมินก็อยากขอบคุณ ท่านอาจารย์อนุภาพค่ะท่านอาจารย์วีนาอาจารย์พิษอาจารย์มาเชลและคุณแม่อำไพที่คอยให้คำสอนทุกอย่างกับจัสมินแล้วก็อยากขอบคุณผู้นำค่ะพี่จิค่ะ ที่คอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาจัสมินอยู่เสมอแล้วก็ขอบคุณพี่วีด้าพี่ลิชชี่คนที่คอยช่วยเหลือจัสมินมาตลอดแล้วก็อยากขอบคุณพี่น้องทุกคนค่ะที่อธิษฐานเผื่อจัสมินมาตลอดก็อยากขอบคุณพระเจ้าเมื่อพระเจ้าทรงเลี้ยงดูจัสมินพระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับจัสมินจัสมินก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะจัดเตรียมให้พี่น้องได้เช่นกันค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะขอบคุณมากค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ